ยังไงเพื่อน โอ้โห สี่ร้อยยี่สิบสองบาท มาขอกดสัก bet ร้อยสักเปิดแล้วกันคุณดู bet ร้อยสักเปิดแล้วกันจังหวะนี้ เฮ้ย เฮ้ย อะไรครับเนี่ย มา เอาหน่อยแล้วกัน bet ร้อยจังหวะนี้ bet ร้อยคุณดู โบ๊ะสวยสามร้อยวะ สวย เออ feature สองตัวครับจังหวะนี้ เชียบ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 อุ้ยตัวแพงอุ้ยมาดิสว่างทั้งจอคุณดู รู้เรื่องฮะ และวายจะสุ่มมาตรงไหนจังหวะนี้ โบเข้าไปโอ้ยมาดิเกมโบนัสต้องเข้าโอ้ยไม่ถึงเกมโบนัสทันหลู แต่ดอกหนีได้อยู่เพราะว่า bet ร้อยคุณดู โย่สวัสดีสวัสดีเพื่อนสายปั่นทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมลีลันสล็อตนะครับผม วันนี้นะครับก็อยู่กับเกมใหม่กันอีกแล้วคนดูนะครับผม เกมที่อัปเดตเข้ามาล่าสุดตอนนี้นะแม่สาวน้อยดีเจนะครับผมก็ ตอนนี้ก็อยู่ในหน้าเกมที่เรียบร้อยนะครับวันนี้มาทุนหนึ่งร้อยบาทนะครับผม นะฮะก็เดี๋ยว จัดกันหน่อยดีกว่าวันนี้ปั้นกำไรกันหน่อยเปิดเปิดเปิดโอเค ก่อนที่เราจะไปรับชมกันนะครับผมก็ฝากกดไลค์กด subscribe นะครับกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปด้วยแล้วกันนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้เราจะทำกำไรกันได้หรือเปล่านะครับสำหรับเกมใหม่นะฮะก็เดี๋ยวไปจวดกันนะครับผม โอเคนะฮะเดี๋ยวผมจะเริ่มที่ bet ห้าบาทก่อนละกันนะครับจัดไปสักสิบหมุนก่อน ล้างหน้าไปก่อนละกันนะครับผม เปิบเปิบเปิบ เฮ้บมาแล้วหนึ่ง ไม่ไหลซะด้วย โอเคได้ฟีเจอร์ ล้างกระดานอยู่ สวยครับล้างไปจังหวะนี้เปิบเปิบ โอ้โห ไม่ไหลว่าคุณดู ยังไงครับ เฮ้ย เฮ้ย เงียบกริบ เงียบกริบคนดู หืม บาทเดียว สวยดิ มาจัดต่อที่ bet สามบาทแล้วกันนะคุณดู เฮ้ย bet สี่ดีกว่าคุณดู สี่สิบสี่สิบ สี่สิบบาทนะครับผมไป เปิบ เปิบ ยังไงเพื่อนเหลือสามสิบเจ็ดบาทสุดท้าย ได้ฟีเจอร์สุ่มมาแบบนี้ ปึ๊บ เฮ้ยสวยเครื่องเล่นดีเจ สิบสองบาท <coughs> ล้างกระดานไปครับจังหวะนี้ ชึบอุ้ยสวยดิสวยดิ สวยดิคนดู แต่เสียดายนะนอกฟรีไม่มีตัวคูณนะครับเกมนี้ ถ้าจะคูณก็ต้องเข้าโบนัสเกมนะ จังหวะนี้สุ่มไวครับชึบโอ้โหสวย รู้เรื่องฮะเกมโบนัส ต้องเข้าแล้วล่ะจังหวะนี้ เกมโบนัสต้องเข้าแล้วล่ะคนดู หนึ่งร้อยสี่สิบสองบาทเลยครับจัดไป จัดไป ฮะ เอ้าเมื่อกี้ไม่เข้าเกมโบนัสเหรอ โอ้โหเอ้ยนึกว่าจะเข้าเกมโบนัส โอเคฟีเจอร์สุ่มมา ชึบ ยังไงเพื่อน เก็บไป ลุ้นไปครับจังหวะนี้ ตัวอะไร ไมโครโฟน โอเคฝั่งนี้ได้ โอ้ อะไรวะ มาต่อกันครับเบ็ดสิบบาทแล้วกัน จัดไปสิบหมุนหนึ่งร้อย ชึบอุ้ยสวย อ่าฟีเจอร์สุ่มนะครับผม จัดไปครับคุณดู ล้างไปเลยจังหวะนี้เอาให้สะอาดเปิ๊บเปิ๊บ โอเคสวย มาดิ ไหลไปครับคุณดูเคต้องมาแล้วจังหวะนี้สวยครับ โอเค เกมโบนัสต้องมาแล้วล่ะจังหวะนี้ เกมโบนัสต้องมาแล้วล่ะจังหวะนี้ โบะเข้าไป เชือบยังไม่จบนะฮะถ้าจบนี้ก็เข้าโบนัสเกมนะ โบะเข้าไปดอกนี้โอ้โหรู้เรื่องครับคุณดู มาจัดต่อที่เกมโบนัสนะครับผม ชืบ ยังไงเพื่อน ชึบ โบะเข้าไป ชึบโอ้โห รอดไหมเนี่ย มายี่ โอเคได้วายมาอีก ได้ฟีเจอร์วายมาอีกตัวหนึ่งครับ โอเคสวยรู้เรื่องฮะไหลไปจังหวะนี้ อ่าได้ฟีเจอร์มีสองตัว ยังไงเพื่อน โอเคสวยคูณสี่เข้าไป เบ็ดสิบบาท และอันนี้คืออะไร โอ้โหตัวแพงครับโอ้ยแต่ไม่ไม่ได้ดิ เหลือวายนะครับผม โอ้โห คูณห้าไปครับฟรีผมจะได้เท่าไหร่วะเนี่ยรอบเนี้ย โอ้ จัดไปเฮ้ยได้รีอีกรอบนึง ได้รางกระดานอีกรอบนึงครับจังหวะนี้แก้ตัว จังหวะนี้รอบแก้ตัวคูณเจ็ดไปเจ็ดร้อยรู้เรื่อง บิ๊กวินมาก่อนเลยละกัน รางวัลก้อนโต โอ้โหหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบแปดบาทนะครับผม โอ้โหก็จบกันไปนะฮะ เกมโบนัสเรา ยังไงเพื่อนรอบนี้ ปึ๊บอือหือพอได้อยู่นิดหน่อย พอได้อยู่นิดหน่อย เฮ้ยสุดดิจังหวะนี้ ยังไงเพื่อน โอ้โห สี่ร้อยยี่สิบสองบาท มาขอกดสักเบ็ดร้อยสักเปิดละกันคุณดู เบ็ดร้อยสักเปิดละกันจังหวะนี้ เฮ้ย เฮ้ย อะไรครับเนี่ย มา เอาหน่อยแล้วกัน เบ็ดร้อยจังหวะนี้เบ็ดร้อยคุณดู โบ๊ะสวยสามร้อยวะ สวย เออฟีเจอร์สองตัวครับจังหวะนี้ เชียบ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 อุ้ยตัวแพงอุ้ยมาดิสว่างทั้งจอคุณดู รู้เรื่องฮะ และวายจะสุ่มมาตรงไหนจังหวะนี้ โบเข้าไปโอ้ยมาดิเกมโบนัสต้องเข้าโอ้ยไม่ถึงเกมโบนัสทันหลู แต่ดอกนี้ได้อยู่เพราะว่าเบ็ดร้อยคุณดู ช่า โอ้โหจบไป สามพันหนึ่งร้อยสิบ บาทครับคุณดู กำไรเกินคุ้มเลยวันนี้นะครับผม อ่ะโอเคนะครับผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้ละกันนะครับผมใครที่ มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเกมใหม่นะครับก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับผมนะฮะใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กด subscribe นะครับกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าคลิปหน้านะครับจะเป็นเกมไหนก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ